ข้อแปดพิจารณาปฏิจจสมุปบาท เพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิดนี่คือสายปัญญาแล้วข้อแปด เก้า สิบเนี่ยปัญญาแล้วครับเพื่อจะหลุดพ้นนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ดเนี่ย สาย สายเวทนาสายต้องเคลี่ยวระหว่างจิตตานุปัสเวทนากับจิตตานุปัสสนา พอเวทนาเบาเวทนานิ่งแล้วคุณเข้า ข้อข้อแปด เก้า สิบแล้วคุณสายธรรมานุปัสสนา เพราะรูปดับนามต้องดับ นะครับปัจจุบันเกิดดับรูปนาม พระไตรลักษณ์นะครับข้อห้า หก เจ็ดเนี่ย ปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงอย่ายึดมั่นถือมั่นตรงใจตัดใจคุณฝึกคุณปรงใจตัดใจได้นะครับมันก็เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน คุณก็นิ่งเป็นอุเบกขาที่มีปัญญาแล้ว เตรียมตัวแล้วพอเข้าข้อแปดเข้าธรรมานุปัสสนาแล้ว ก็คือปฏิจจสมุปบาทเพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิด คุณจะสาวไปหาเหตุได้สบายถ้ามันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างที่เล่าเรื่องพระ ของสามเณรที่บวชกับพระสารีบุตร มันจะรู้เลยว่าอันนี้เรื่องกฎแห่งกรรมเพราะมัน มันแปลก มันไม่มีเหตุไม่มีผลมัน มันขัดหลัก ขัดหลักอะไรหลายอย่าง เหมือนหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เฉียดเป็นเฉียดตายมาเยอะแต่ของเก่าท่านมีอย่างปฏิบัติอยู่เนี่ยของเก่านี่ของเก่าเลยอาตมาอยู่กับหลวงพ่อรู้เลยของเก่า เพราะท่านไม่ได้คิดจะเป็นพระท่านจะสึก นะครับยี่สิบกว่าในหาที่สึกแล้ว แต่สึกไม่ได้ นะครับไปนู่นไปนี่มันต้องมีอันเป็นไปจึงได้เจอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เรียนวิชากสิณกสิณดินนะครับ แล้วก็พออายุสี่สิบห้าก็จะสึกอีก ตอนนั้นจะสึกแล้วไปเจอหลวงพ่อดำก่อน ไปที่ขอนแก่น จะไปหาของดีแล้วจะสึก วิชายืดเหรียญอะไรกันเนี่ย ไปเจอหลวงพ่อดำหลวงพ่อดำบอกยังคุณยังยังชาล้นถ้วยอยู่ยังไม่สอนหรอกไว้สี่สิบห้าอายุสี่สิบห้าก็เจอกัน นะครับ ตอนนั้นพอเจอหลวงพ่อเดิม นะครับแล้วก็ไป นั่น ตึกไม่ได้หลวงพ่อเดิมไม่ให้ตึกให้เรียนกสิณอยู่กสิณดินอยู่สามเดือนน่ะ พอได้กสิณดินจิตเริ่มนิ่งแล้วเริ่มสงบเริ่มเผาแล้วไม่อยากสึก นะครับแต่ว่าก็ยังอยากไปหาของของดีอยู่เพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบครอบครัวหลวงพ่อลำบาก เป็นครอบครัวที่เล่นดนตรีไทยทั้งบ้านเลย นะครับแล้วครอบครัวลำบาก นะครับ ท่านก็อยากสึกอยากมีครอบครัวอยาก สืบต่อ สืบต่อดนตรีไทยอะ ก็เลยไปหาของดีว่าจะสึกแล้วก็แต่งงาน ก็ไปเจอหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำบอกยังไม่สอน นะครับพอเจอหลวงพ่อดำรู้สึก ของเก่ามันขึ้นมา รู้สึกเออเจอพระองค์นี้แล้วคำพูดของท่านเนี่ย ดูไม่เหมือนกับพระธรรมดา นะเขาเรียกว่าพระในป่าหลวงพ่อดำหลวงพ่อก็จะบอกบางทีก็หลวงพ่อดำหลวงพระในป่าเจอพระในป่าเนี่ย ท่านจะพูดสองคำ อย่างท่านก็เล่าให้ฟังเนี่ยเนี่ยที่เอามาเล่าได้เนี่ยเพราะท่านเล่าให้ฟัง แล้วมันยังมีอยู่เท่าสมัยเก่าเนี่ยหลวงพ่อทำไปเนี่ย ก็ลา ลาไปเดินธุดงค์ สี่สิบห้าแล้วก็ลาไปเดินธุดงค์ ก็ไป ไปถึงพม่านะมันดาเลเห็นพระหยก ไม่ใช่พระหยกครับพระหินอ่อน แต่มันวาวเหมือนหยก นะครับ ก็บอกเอออยากได้พระสวยดี อธิษฐาน ปรากฏว่าพอกลับมาแล้วก็ลืม หลวงพ่ออธิษฐานขึ้นคนที่มีของเก่าเนี่ยจะอธิษฐานและจะแม่น นะครับหลวงพ่ออยาก ไปศรีลังกาอยากได้นารีผลก็ได้ อยากได้พระหยกก็ได้ นะครับ คนมีของเก่าที่คุณฝึกมาเนี่ยถือศีลปฏิบัติธรรม อนุปุพพิกถานี่แหละฆราวาส คุณได้มีของเก่าพัฒนาได้ นะครับ นะหลวงพ่อเอามาก็ดูเออ แล้วหลวงพ่อก็สอนหลายๆอย่างอันนู้นนี่ไอ้อยากเรียนรู้ถามหญิงทอหูกอยากทำถูกเนี่ย บอกนี่คือปริศนาธรรมหลวงพ่อดำใครปฏิบัติได้จะแปลออก นะครับอาตมาเฉลยไปแล้ว นะครับเฉลยไปแล้วว่าคุณไปฟังคลิปเก่าๆ พอนั้นมาก็เนี่ยก็ไปแต่ท่านก็มีกรรมตลอดเพราะท่านเป็นคน พูดตรงๆอ่ะ พอตรงๆผู้ใหญ่เขาก็ไม่ชอบ เท่านั้นเองครับคุณทำไมทำ ทำงานทำอะไรอยู่ทางโลกเนี่ยคุณจะตรงไปไม่ได้ต้องครึ่งนึง นี่นิสัยคนไทยเลยพูดครึ่งนึงอีกครึ่งนึงต้องดูดูต่อไปว่า เขาเขาสายไหนเดี๋ยวนี้คุณพูดตรงไม่ได้เลย อาตมาก็บอกเนี่ยเสียแผ่นดินเนี่ยเพราะทหารเนี่ย โยมมาคอมเมนต์เลยโอ้ท่านนี่ทหารไปช่วยเรื่องแผ่นดินนะ ไปกู้แผ่นดินนะเพราะอาตมาพูดครึ่งเดียว ว่าทหารรุ่นเก่าเขา ที่คุณเจนบอกเดี๋ยวแฉให้หมดเลยทหาร เดี๋ยวบอกหมดเลย คุณเจนรู้ดี นะครับแต่อาตมาพูดครึ่งเดียวพูดอีกครึ่งไม่พูด ไปออกชื่อเขาไม่ได้ คุณไปดูสนธิลิ้มทองกุลคุณไปดูวีระสมความคิดวีระสมความคิดถูกจับที่บ้านหนองจานกับพวกอีกเจ็ดคน ถูกติดคุกในเขมร แผ่นดินไทยนะครับหนองจานที่ที่นี่เนี่ย แต่เขมรจับติดคุกเนี่ยตั้งแต่รุ่นนั้นคุณไปฟังวีระสมความคิด นะครับ ปิดมาหมดปิดมาหมดไม่รู้เรื่องเนียนกันเป็นแถว อะไรมากเนี่ยทหารเนี่ยทำเสียดินแดนแล้วก็ทหารต้องมาเอาดินแดนคืน เท่านั้นเองนะครับ เขาฝากไว้นี่ข้อที่แปด เรื่องปัญญาเริ่มสายปัญญาแล้วก็นิ่งและสงบแล้วอยู่ภายในมากกว่าอยู่ภายนอกมันก็ปรุงแต่งน้อย แล้วก็ต้องเข้าเจอ ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เจอกิเลสก็คือนิวรณ์ห้าโยมผู้ชายระวังเรื่องกามฉันทะ กำลังดีและปฏิบัติมาดีตลอดพอเจอนี่เอาแล้ว ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ ไม่ใช่ทวารหกนะครับเป็นอารมณ์และกาม กามคุณห้า นะครับ อารมณ์ที่แรงที่สุดที่สายวัดป่ากลัวที่สุดในกามฉันทะ ก็คือ อารมณ์ชายหญิง นะครับอารมณ์ชายหญิง กลัวที่สุดเลย นะครับและในกามฉันทะโยมผู้หญิงนี่อุทธัจจะกุกุจจะ ความหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจ นะครับโยมผู้ชายกามฉันทะ โยมผู้หญิงหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่ได้ดังใจเราเนี่ย ทำไมสาวๆโยมผู้ชายบอกได้เลยโยมดูมาโตมาเป็นหนุ่มแล้ว ทำไมสาวๆสวยตอนวัยรุ่นหน้าดึงดูด แต่พออายุมากแล้วมันหน้าห่างไกล <laughs> คุณมีภรรยาแล้วคุณรู้ เพราะอะไรเพราะยัง ตัวโกรธตัวอะไรมัน อิจฉาริษยาอาฆาตมันเบามันดูสวยมันดูน่ารัก พออายุมากขึ้นแล้วนี่ของฉันหวงไว้ไหมเรานี่ นะครับ เนี่ยไม่ได้ว่าโยมนะ พูดให้ฟัง นะโยมผู้ชายก็เออเด็กก็ยังสดใสไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ โลภโลภหลงหลงมีอยู่แล้วโยมเด็กวัยรุ่นเนี่ยหลงมากนะใครมีลูกสาวเนี่ยระวังตัวหลงให้ดี คุยกับเขาเป็นเพื่อนนะ ผ่อนมั่ง ปล่อยมั่งผ่อนมั่งถ้าเขากลับบ้านเขาทำการบ้านเขายังเรียนอยู่ เขายังคบเพื่อนวีดว้าอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะเขาหลงเนี่ยเขาผู้หญิงจะมีความรัก ก็เหมือนกับชายหญิงมันเริ่มดึงดูดรุนแรงเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกให้เดี๋ยวโยมผู้ชายผ่านมาแล้วไม่เป็นไรนะ แต่มันจะกวน เขาเรียกว่ากิเลสนอนเนื่องในสันดานพุทธเจ้าก็โดนก่อนตรัสรู้ นางลา นางตัณหานางราคานางอรตี อารมณ์ชายหญิงมันกวนก่อน ตรัสรู้นะครับใต้ต้นโพเลยเดี๋ยวโยมผู้ชายเดี๋ยวปฏิบัติไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ มาจากความทรงจำ นะครับ ข้อที่เก้าธรรมานุปัสสนานิวรณ์ห้า